สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งฉากนะครับ ฉากหมอลำเสียงวิหคปี 6 ครับพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็กำลังติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ มาซูมเบิ่งพี่น้องครับ โอ้ เบิ่งลายครับ นี่ครับ มื้อนี้อากาศเป็นใจครับ นี่ครับพี่น้อง อากาศปลอดฝนแน่นอนครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ คืนนี้ร่วมจอยครับพี่น้องครับ <coughs> อยู่วัดโนนสว่างครับ บ้านค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้วครับ จังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ นี่ครับ สถานที่ นี่บรรยากาศนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลายครับพี่น้อง ตอนนี้เวทีเฮาก็ติดตั้งไปแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งฉากนะครับ ฉากหมอลำเสียงวิหคปี 6 ครับพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็กำลังติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ มาซูมเบิ่งพี่น้องครับ โอ้ เบิ่งลายครับ นี่ครับ มื้อนี้อากาศเป็นใจครับ นี่ครับพี่น้อง อากาศปลอดฝนแน่นอนครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ คืนนี้ร่วมจอยครับพี่น้องครับ <coughs> อยู่วัดโนนสว่างครับ บ้านค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้วครับ จังหวัดอุดรครับพี่น้องครับ นี่ครับ สถานที่ นี่บรรยากาศนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลายครับพี่น้อง